สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะผู้ขอกำนวนได้คนบ้านนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะมื้อนี้อยู่สวนหญ้าแพงโกลาค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมีนัดนะคะเพิ่นมีนัดก็คือเพิ่นทำการอัดหญ้าแพงโกลาก่อนนะคะ พี่น้องค่ะล็อตนี้เป็นล็อตที่2นะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมนะคะ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะคะ พี่น้องได้อัดหรือบ่ทันได้อัดนะคะ ไปชมกันเลยจ้า นี่ค่ะ ในส่วนของแพงโกลาที่อยู่ในโรงเรือนนะคะ พี่น้องอันตัวนี้ยังไม่ได้อัดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ตอนนี้เครื่องจักรรู้สึกว่าเสียงจะดังสักหน่อยแล้วค่ะ พี่น้องคะอาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าเครื่องจักรทำงานเนาะค่ะก็สิเสียงดังในสักหน่อยเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ การอัดไปถึงไหนกันแล้ว ให้เรามาบ้านนี่ <laughs> ตอนนี้กำลังยังหาอันมาตรฐานของก้อนอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะหาให้อันก้อนเนื่องนี่หนักอยู่ประมาณสักกิโลนะคะ เพราะว่า มันก็จะเป็นผลดีทั้งคนซื้อและก็คนขายนะคะ เพราะว่าเราสิได้น้ำหนักที่ อยู่ที่คงที่นะคะ นี่ค่ะเขากำลังหามาตรฐานของก้อนอยู่นะคะ ว่าจะเอาความยาวขนาดเท่าใดดีนะคะ หาเบิ่งอีกสักก่อน ก็จะเฮ็ดงานกันเป็นทีมนะคะ เจ้าของสวนไปคุมงานเองละค่ะ ตอนนี้ รถตายนะคะ ตอนนี้นะคะ ซ่อมอีกรอบนะคะ หลังจากที่ลูกปืนแตกไปแล้วนะคะ สงสัยสิ2 ทุ่มพุ่นละบุ้ยก็สำบายแต่ทั้งใน <laughs>
ก็ดังๆเนี่ย
ปานบ่สิบ่ฮ้อนเนาะ มึงแน่เบิ่งซูมไปหาเพิ่นกันนะพุ่น ขากล้วยหางพร้อมพุ่น เออ
ที่มันล่างก็ได้มันมาเปลี่ยนเฉยๆแล้วก็ตัดปุ๊บเรากัน
<laughs>
ก็พอดี
อีกจักหน่อยเพิ่นก็ได้ดอก อ้าวซ้อมเสร็จแล้วบาเทื่อรอบนี่ไปลองมาอีกก็ดู เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ค่ะ รอ ค่ะมื้อนี้เลยก็ยังอยู่หม้องเก่านะคะ ก็สวนหญ้าแพงโกลานะคะ ตอนนี้ก็กำลังอัดก้อนเฟื่ออันก้อนหญ้าแพงโกลาอยู่นะคะก็บ่ทันได้เสร็จสิ้นนะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูเล็กคนบ้านนากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนาด้วยนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เมื่อยล้าแล้วค่ะพี่น้องคะก็ยังสิไปเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นอยู่นะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ